เด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เตรียมความพร้อมระดับอนุบาลเล่มนี้นะคะ
ต่อไปเด็กๆดูเชานะคะ ระบายสีสัตว์ตามที่โจทย์กำหนด โอ้โหอันนี้ง่ายมากเลย เด็กๆมาดูข้อที่1สัตว์นำโรคท้องเสีย กอไก่ ผีเสื้อ ขอไข่ แมลงวัน คอควาย ยุง เด็กๆว่าท้องเสียเนี่ย เราทานอาหารใช่ไหม แล้วอาหารของเราอ่ะ ถ้ามันมีอะไรมาตอมหน้า แล้วเราทานเข้าไปมันจะท้องเสียคะ เอาเก่งมากๆเลยนี่ ตัวนี้แมลงวัน ถ้ามันบินมาตอมอาหาร แล้วเราก็เผลอกินอาหารเข้าไป จะทำให้เราปวดท้องแล้วก็ท้องเสียนะคะ แมลงวันอยู่ข้อขอไข่ ลูกระบายสีนะคะ ต่อไป สัตว์นำโรคพิษสุนัขบ้า เขาโดนตัวอะไรไม่รู้กัด แล้วก็ทำให้เป็นไข้ สุนัข นี่ ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ สุนัข เห็นไหมคะ ลูกมอง แสดงว่าโดนอะไรกัดคะ สุนัขกัด ลูกก็ละมองเลยค่ะ สุนัขอยู่ข้อไหน อยู่ข้อนี้ ลูกระบายสีสุนัขนะ ห้ามระบายตัวอื่นนะ เขามีโจทย์กำหนดให้อยู่นะคะ ต่อไป ข้อที่3 เด็กผู้หญิงคนนี้ เขาคัน นี่เขากำลังเกาอะไรคะ ผม หนังศีรษะเขา สัตว์ที่ดูดกินเลือดบนศีรษะเรา วิเกามากเลยคันค่ะ เด็กๆรู้อย่างดีเลย กอไก่ นี่คือเหา ขอไข่ แมลงปอ คอควายยุง เด็กๆว่าอะไรคะ เหา เก่งมากๆค่ะ นี่ ข้อนี้นะ อันข้างล่างไม่ใช่นะ เรายังไม่ถึงนะ เอาตัวนี้นะคะ ระบายสีเลยเหา มันดูดเลือดนะ ทำให้เราคัน ต่อไป สัตว์นำโรคไข้เลือดออกมาสู่เราก็คืออะไรนะ ยุง เก่งมากๆเลยค่ะ ยุง กอไก่ ขอไข่ คอควาย ยุงอยู่ตรงไหนคะ กอไก่ ระบายเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยข้างหน้าลูกระบายสีให้คุณครูหน่อย นี่ค่ะ หน้าสีเนื้อนะคะ ลูกต้องใส่ด้วยนะ ถ้าไม่มีสีเนื้อก็เหมือนเดิมนะคะ เว้นไว้ ถ้าไม่มีสีเนื้ออย่าลืมเว้นไว้นะลูกนะ ไม่เป็นไรนะคะ ลูกก็ไล่ใส่สีเนื้อไปก่อน เพื่อที่ลูกจะได้ไม่ลืม ไล่ใส่สีเนื้อไปเลย นี่จะได้ไม่ลืมนะ ต่อไป ผมสีน้ำตาล นิดนึง เติมให้นิดนึง นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสีดำอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร ต่อไปเสื้อ เสื้อนะคะ ต่อไปที่นอน หมอน นี่แค่นี้นะคะอื่นลูกไม่ต้องระบายนะคะ